สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BaanNeeTeeRak นะคะ วันนี้เราจะมาดู trailer ของต้นฟ้าไต้ฝุ่น จะบอกว่าเขาเพิ่งออกมาโอ้ย ในที่สุดเราก็ได้ดูนะคะคือเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ ว่าเป็นยังไง อุ๊ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น อุ๊ยสวยอ่ะ
วันนี้ ทะเลไม่สวยเลย แต่ทะเลจะสวยหรือไม่สวยก็ไม่สำคัญหรอก
มึงไม่น่าเกิดมาเป็นลูกกูเลย อยากกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
เพราะสำหรับผม
รวมถึงตัวฉันด้วย
มันก็เหมือนเดิมทุกวัน
เด็กๆมาถ่ายรูปกัน 1 2 3อ่ะรับดิรับดิ
ฝันจะตั้งใจเรียนสอบติดหมอให้ได้ แล้วไปเป็นหมอกับฟ้านะ
ไว้เป็นหมอด้วยกันนะ คงไม่ได้เจออีกนานเลยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
โอ้ยน่ารัก
ครับ
ไปเรียนเชียงใหม่ละ
ฝุ่นไม่ได้เจอตั้งนานอ่ะฝุ่นเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับพี่ฟ้าก็นึกว่าจะไม่ได้เจอฝุ่นอีกแล้วนะครับเนี่ย
ถ้าเราไม่ได้เจอกันที่นี่ก็คงจะไม่ได้เจอกันอีกเลยใช่ไหมครับ
พี่ฟ้าเคยบอกว่าไงถ้าหลงทางอ่ะแล้วพี่ฟ้าจะตามหาเอง ทำไมถึงชอบถ่ายรูปท้องฟ้าเหรอครับ
สวยดีนะครับ
พอฝนตกท้องฟ้าก็ไม่สวยไม่มีใครอยากมองเราแต่บางคนน่ะก็เรียนรู้ที่จะมีความสุขท่ามกลางสายฝนนะครับ
เรียนรู้ที่จะมีความสุขท่ามกลางสายฝน
เหมือนไฟจะดับอยู่แล้วนะครับแต่พี่ฟ้าจะอยู่ด้วยถ้ากลัวก็ จับมือไว้ก็ได้นะครับ
พี่ฟ้าจะอยู่ด้วยจนกว่าผมจะหลับเลยใช่ไหมครับ
คุณไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะเรื่องหนักๆบางเรื่องที่แบกรับอยู่อะแบ่งให้พี่ฟ้าได้นะครับ
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมมึงถึงชอบถ่ายรูปท้องฟ้า
มึงชอบพี่ฟ้าไง เราคิดออกแล้ววิธีที่จะทำให้แมวได้คุยกับพี่ฟ้า ไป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 
พี่ฟ้าคะทานให้อร่อยนะคะ
กูแค่อยากอยู่ข้างๆพี่ฟ้า
แล้วมึงรู้ไหมเป็นใครไม่รู้ว่ะดูจากที่เขาฝากคนนึงมาแบบเนี้ยเขาคงไม่อยากให้กูรู้
ถ้าเกิดวันหนึ่งเขานึกขึ้นได้ว่า คนใกล้ตัวสามารถจับต้องได้มากกว่าคนที่อยู่ในจดหมายแล้วเขาก็หายไปได้เลยมึงก็ไม่มีสิทธิ์ตามเขานะเว้ยมึงชอบเขาขนาดนี้แล้วอะมึงจะปล่อยเรื่องระหว่างมึงกับเขา เป็นอย่างนี้จริงๆหรอวะ
ฝุ่นโกหกพี่ใช่ไหม
เปล่านะครับ
พี่รู้เรื่องฝันแล้ว
อุ้ย
ฝุ่นไม่ได้ฆ่าฝัน ฝุ่นไม่ได้ตั้งใจ
มันแย่มากเลยนะ ทั้งสิ่งที่ฝุ่นทำแล้วก็ที่โกหกพี่ด้วยอ่ะ
ทุกคนรักฝันหมดไอ้ฝุ่นมันตัวซวยไง ทำอะไรมันก็ไม่ดีเลยสักอย่างอะ แต่พี่ฟ้าคงเกลียดฝุ่นไปแล้วแหละ
อุ้ย
ลาก่อนนะครับ
แม้ว่าเราสองต้องห่างกัน ให้เธอรู้เราอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน
เมื่อก่อนอะเวลาฝุ่นมองท้องฟ้าฝุ่นก็จะถามกับตัวเองตลอดเลย แต่วันนี้ได้คำตอบละ
ได้ดูข้างเธอ
อุ้ย Inside the sky ต้นฟ้าไต้ฝุ่น โอ้ย แอบร้องไห้กับน้องไต้ฝุ่น มันดีมากอ่ะ รอดูเลยอยากเห็น โดยเฉพาะแก๊งสี่จิ๋ว โอ้ยน้องมันก็น่ารักเนาะ <laughs> ความซนความอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยน่ารักเราอยากดูแล้วว่าเราอยากเห็นสี่จิ๋ว โดยเฉพาะแก๊งพี่หมอ โอ้ย โอ้ยทำไมฉันคลั่งแม็กกี้บาร์ได้ขนาดนี้วะเนี่ย แล้วต้นหลิวคือเล่นดีมาก ร้องไห้ ตอนที่ดูก็คือแบบน้ำตาซึมกับน้องไปด้วยเลย เพราะว่า มันมีมวลความเศร้าเนาะ ก็ต้องรอดูว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะ ฝากติดตาม Forever You เพราะรักนำทางด้วย ซึ่งจะ on air ในวันที่ 18 ธันวาคมนี้เนาะที่ช่อง WeTV นะคะ เป็น uncut เราอยากจะเห็นแล้วนะคะว่าเรื่องราวของต้นฟ้ากับไต้ฝุ่นนะคะ เป็นยังไงเนาะ ก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจน้องๆได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย